การลงนาม เอ็ม โอ ยู ในครั้งนี้นะคะ เราก็รู้สึกภูมิใจแล้วก็เป็นเกียรติอย่างยิ่งค่ะ เพราะว่า นอกเหนือจากการลงนามกับบริษัทแพนราชเทวีกรุ๊ปจำกัดมหาชนนะคะ ซึ่งเป็นบริษัทที่มีชื่อเสียงแล้วก็ มีการผลิตสินค้านะคะ ทั้ง จำหน่ายทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศ แล้วก็มีสาขาของคลินิกนะคะมากมายทุกจังหวัด แล้วก็มีที่ต่างประเทศด้วยนะคะ ที่ที่ประเทศจีนด้วย ดังนั้นด้วยประสบการณ์ด้วยความชำนาญของบริษัทก็จะพัฒนานักศึกษาเราได้ดีมากๆเลยนะทั้งนักศึกษาทางด้านการตลาดนักศึกษาทางด้านดิจิทัลด้วยนะคะค่ะแล้วก็ที่สำคัญก็มีทีมงานที่เป็นมืออาชีพมากๆค่ะ แต่สิ่งที่ เป็นความภูมิใจแล้วก็รู้สึกปลื้มปิติมากเลยนะคะ ที่แพนราชเทวี ให้ โอกาสพวกเรานะคะ ก็คือการ ดึงนะคะหน่วยงานนะคะ การเชิญหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นสภากาชาดไทยนะคะ ซึ่งท่านประธานของบริษัทท่านก็เป็นรองประธานนะคะที่ดูแลงานวิจัยของสภากาชาดไทยอยู่แล้วนะคะแล้วก็ดึง องค์กรของภาครัฐนะคะก็คือกระทรวงสาธารณสุขนะคะที่ดูแลเรื่องของสุขภาพชุมชนมาร่วมกับเราด้วยนะคะ ดังนั้นเราจะได้ทำงานทั้งในแง่ของทางด้านธุรกิจเพื่อพัฒนาเศรษฐกิจของสังคมชุมชนแล้ว เรายังได้ทำงานเรื่องของการพัฒนาคนนะคะ ใช้การตลาดเพื่อสังคมนะคะเพื่อเข้าไปช่วยเหลือรณรงค์เพื่อให้อสมนะคะได้มีความรู้แล้วก็ไปถ่ายทอดความรู้ในเรื่องของการดูแลตัวเอง ในเรื่องของการลดอุบัติการณ์การเกิดเบาหวานนะคะแล้วก็อสมนี้นะคะก็จะสามารถไปถ่ายทอดต่อได้อีกค่ะมันเป็นการทำงานที่จะเกิด ผลลัพธ์แล้วก็ผลกระทบที่เยอะมากเลยนะคะในเชิงสังคมในเชิงสุขภาพอสมก็จะมีความรู้เรื่องการตลาดออนไลน์มีความรู้เรื่อง Data Analytics โดยอสมจะทำงานร่วมกับนักศึกษาเรา แล้วอสมยังสามารถไปดูแลตัวเองได้ดี แล้วก็ถ่ายทอดความรู้ในเรื่องของการดูแลตัวเองเพื่อป้องกันการเกิดเบาหวานต่างๆนะคะให้กับชุมชนเนี่ยได้มหาศาลเลยนะคะซึ่งถ้าเราทำสำเร็จในที่ ชุมชนต้นแบบคืออำเภอเมืองขอนแก่นเราก็จะขยายผลต่อไปที่อำเภออื่นๆที่จังหวัดอื่นๆซึ่งถ้าทำสำเร็จตามที่คุณอภวุฒิว่าเนี่ย ก็จะเป็นความตื่นเต้นมากๆแล้วก็ถือว่าเป็น เรื่องยิ่งใหญ่พอสมควรเหมือนกันนะคะก็ติดตามพวกเราแล้วให้กำลังใจพวกเราด้วยนะคะแล้วก็รวมทั้งให้กำลังใจท่านอธิการบดีด้วยนะคะเพราะว่าท่านก็จะเป็นผู้ที่สนับสนุนอยู่เบื้องหลังในการทำงานในครั้งนี้ค่ะขอบคุณค่ะ
นี่ครับ